กูอีกแล้วมั้ง
เฮ้ย หันไปมองกล้องแล้วบอกว่าอ
กูปวดท้อง บอกก่อน
ร่อย
อร่อย
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรารายการ Funny Door
รายการนี้จะเป็นรายการที่หาอะไรทำสนุกสนุกนะครับผ่อนคลายสบายๆไม่ต้องเครียดเครียดกับงานเครียดกับเศรษฐกิจมามากพอแล้ววันนี้ครับเราจะมีเกมมาเล่น
อ่า ไม่ต้องเครียด
เกมนั้นคือ
เก้าเกวัดใจ
มาบทลงโทษ จากการเล่นเกมนะครับผู้แพ้เรามีบทลงโทษเตรียมไว้ให้คือหนึ่งมีวาซาบิและสองนั่นก็คือ นัตโต
อย่าบอกว่ารักถ้า
ไม่
ทุยไอ้สัตว์
หากไม่เอาละ
ไอ้เหี้ยนั่นนัตโต
เอาละ
ไอ้สัตว์
โอเค
เออ
กติกาง่ายๆเลยครับกติกามีอยู่ว่าเก้าเก เราจะแจกไพ่กันคนละสี่ใบ แล้วเลือกสามใบที่ดีที่สุดคัดหนึ่งใบที่เราไม่ต้องการออกมา
ที่เหลือไปศึกษากันเอาเองนะครับส่วนใครแพ้เราจะมีบทลงโทษให้อยู่แล้ว
ใช่
นี่มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
วันนี้ก็มีวาซาบิ
อ่า
กินกับซูชิ แล้วก็กินนัตโตะ
อืม
อ่า
อย่าบอกว่ารัก
ทุยสัตว์ นัตโตไอ้เหี้ย มา
โอเค
อุปกรณ์มา นี่ครับเราจะกินไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนะ
โอเคเอาซูชิออกก่อน
โอเค
มามาออกก่อน
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ซอสฝาเขียวเนี่ย
ซอสไฟเขียวเฮียอะไร
ไอ้สัตว์
เขาเรียกอะไรนะ
โชยุ
โชยุเอออันนี้เพียวๆเลยนะเราใส่นิดเดียว
เออ
ถ้าโชว์ไม่อยู่ล่ะ
อ่า อันนี้บอกเลยว่าใส่ใส่จริงนะ <laughs> ไม่รู้อะไรสัตว์กูเมิน
โอเค
เห็นหรือเปล่าไม่รู้อะไรอีกถ้าคว่ำอย่างนี้ก็คว่ำ
ได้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  เรามาเริ่มกันเลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะ
หนูรู้จักโคตร
เลิกได้เลิกนะเลิกไม่ได้ทัก ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคตัดก่อนไหม
ไป
ไอ้สัตว์ไม่บอกกูอะไรเฮียจะได้เอากรรไกรให้
ได้
เริ่มเลยนะ
เงียบ
เริ่มดีกว่า
เออเงียบเงียบ
ได้
เออ
ช่วงนี้โดนเมินบ่อยเว้ยสัตว์เอ้ยทำอะไรกันไม่รู้
สี่ใบนะ สี่ใบแล้วเลือกสามใบที่ดีที่สุดนะ
ช่วงนี้ขาลง
เออช่วงนี้กูขาลงไอ้สัตว์เว้ย
ขาขึ้นอ่ะ
คือดอยไง
เมื่อยดิเฮีย
อืมไอ้เหี้ยกูว่าขาลงทั้งแก๊งไอ้เหี้ยช่วงนี้ อ่า เริ่มมานะเริ่มมานะ
เชี่ยมันก็เกินไปเฮียอยู่ๆก็ได้ตองสามเนี่ย
อือหือ
เช็ด
โชว์ไพ่ก่อนนะ
แม่
อ่า ไอ้เหี้ยมึงมีกรรไกรอันอื่นไหมไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
บ้านมึงกรรไกรแม่งไม่คมเลยว่ะ
เรื่องคมมันอยู่ที่หน้าตากูแล้ว อุ้ยเหี้ยปาดนะ เริ่มที่ผมก่อนอยู่แล้ว <coughs> ไปก่อนครึ่งช้อน
เจ็บอะไรก็แวะมา เอาดิ
โอ้ยกลัวที่ไหนอ่ะ
สู้ปะล่ะ
สัตว์เลย
สู้ได้สู้ได้
กูอยากเห็นตอนพวกมึงโดนแดกมากเลยสัตว์
เอ้ยขอตะเกียบขอขอกรรไกรหน่อย
หนึ่งสองไอ้เหี้ย
อ่าครึ่งไปครึ่งไป เราต้องสู้
มาอยู่แล้ว
ไพ่กูดีเว้ย
ไอ้เหี้ยสู้สิวะอีหญิงอีสัตว์
อีคือใคร
ไม่รู้
<laughs>
เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วเอ้ย
อ่า
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องพูด
มึงก็สรรหาโชว์ไปก่อนเลย
อ่า ไอ้เหี้ยร้องเพลงทุกท่อนแล้วช่วงนี้เฮ้ยเหี้ยกูแอบดูในกล้องได้ไหม
กูก็โชว์ไม่ได้เลย
ก็ให้มันรู้
เฮ้ยไอสัตว์มึงเชื่อกูมันมีห้าแต้ม อ่าอ่า
ไม่ธรรมดา
มาดิไอ้สัตว์ <laughs> โดนจริง
เฮ้ย หมอบหมอบตอนนี้ทันนะเอาจริง
ทันนะแสบนะนี่แสบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นเกมต่อไปได้
หมอบเหรอไม่ใช่หมา
เย้
นี่
ไอ้เหี้ย
ตอนโดนแดกอย่าคายนะมึง
ห้ามคายนะ
เออมาเอาเหี้ยไม่ลงอ่าลงแล้วมา
กูว่าพวกมึงก็แค่แต้มอ่ะจริงๆ
ไหนลองดูดิเฮีย
โอ้โหเหี้ย
เจ็บเจ็บ
เฮีย
อืม
อื มไม่รู้ไปดิพวกมึงจะโคตรเซียนนะเฮีย
นี่ ไอสัตว์เกาไข่
มึงรู้จัก
เก่าจริง
เงา ไอ้เหี้ย
เอามันบอกว่าเกาจริง
เงาเกาจริง ไอ้เหี้ยเกาจริง เราอย่าไปกลัวนี่กูสู้เป็นฝอยๆไว้ไอ้สัตว์มึงดู
ไอ้เหี้ยไอ้พวกที่บัฟกันเนี่ยนะ ไอ้สัตว์อย่าให้รู้นะว่าแค่แต้ม
กูน่าแต่ละคนแม่งจริงจังไอ้เหี้ยหาย
มา
แม่ง
กูอยากรู้เหมือนกันว่าพวกมึงจะทนได้สักสักกี่น้ำ
ตากูเลยดิเอามามากูหมอบก่อนแล้วกัน
เอาดิ
หมด
กูหมอบก่อน
เฮ้ยขอดูไพ่หน่อยคนมอบอ่ะขอดูไพ่หน่อย
มึงจะสู้กันใช่ไหม
โอ้
มึงจะสู้กับกูไหม
เออไอ้เหี้ยหกแต้มไม่ใช่
ไอ้สัสแดกก่อนเลย
ไอ้เหี้ย แม่งมามาคู่สามนี่กูนึกว่าตองสามเลยนะไอ้สัสถ้าตองสามนี่กูเล่นหมดนี่ได้เลยนะ
มัน มึงแพ้แล้วก็แดกก่อนเลยใครจะเป็นคนป้อนไอ้ทุเรียนป้อนดีกว่า
เหี้ย
คำเดียวเหรอ
คำเดียว
หนึ่งชิ้นไง
นะ
ให้มันให้เจะพาพแดกเองดีกว่า
ไม่ไม่เอาเลยเอาเลยไม่เพราะเดี๋ยวตามมึงอะกูเล่นมึงอยู่แล้วแหละโอ้เหี้ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่ เออขอขออีกไหม
เออ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเฮียเอาอีก
พอแล้วไอ้สัตว์ มึงเอาให้เขาดูนี้ โอ้ดูความเหี้ย
ขอ react หน่อยครับ
ธรรมดา
อุ้ยไอ้สัสน้ำตาไหล
เฮ้ยเหี้ยเอาจริงไม่เผ็ด
มาสู้สู้มาต่อต่อตากูใช่ไหม
มา เออ สู้มาไม่สู้ก็ถอย
มึงต้องสู้แล้วแหละไอ้สัตว์จังหวะนี้
ไม่สู้ก็ถอย
จังหวะนี้ต้องสู้อยู่แล้ว
เอาดิไม่สู้ก็ถอย
เชี่ยโคตรเซียนกว่าได้ไงอะมาเฟียแห่งมาเก๊าไอ้สัส
เย็ด
นี่โด เฮียเก๋าไหนวะ
นะเก๊าไข่
เจ้ารักตัวเอง
อ่า
ไอ้สัตว์กูพูดตรงกูไม่ถึงเก็บอาการไม่ถูกเลย
อ่า ขอไหมอ่ะ
ขอดูเลยดีกว่า
มา
มาใครแพ้แดก
ดูเลย เปิดเลยเปิดเลยเปิดของมึงก่อนเปิดของมึงก่อน
สอง สามเปิด
เออ
แปดแต้ม
เอาเย็ดแม่งเอ้ย
แต้มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เจ็ดเอ็ดละห้าไอ้ห่า
ดูมันสู้แปดแต้มดู
กูยังแต้มเยอะมึงอีกไอ้เหี้ย
กูกะเนี้ยเนี่ย
สามแต้มไอ้เหี้ยเอ้ย
มา เริ่ม
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่เผ็ดจริง
เฮ้ยมันไม่เผ็ดเออนั่นแหละ
โอ้
จริงไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ด
มองกล้องมองกล้องเร็ว
เลยเลยทีเดียวทีเดียว
ไอ้หัวขมับเริ่มแดงแล้วสัส
ไม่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 
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
อืม
ตัวซ้อมอยู่ไหน
กูว่าคราวนี้เอาเอาเอาวาซาบิเพียวๆเลย
งั้นเราต่อจากนี่เลย เออ
รอจิ้มเหรอ
ใช่
อืม
อ่า
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพวกนี้มันสายแข็ง
ธรรมดาวาซาบิทำอะไรกูไม่ได้หรอก
นี่ปกติอะไรทำลายมึงได้ปะ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ห้ามให้ห้ามหวยห้ามห้องนะบ้าไอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์มีคนคิดเลขอะไร
ไอ้เหี้ย กูรู้เลยไอ้สัตว์ถ้านานๆนี้นะ
ไอ้เหี้ย
คิดเร็ว
ไอ้เหี้ย
ไหน
กำลังบวกแต้มอยู่
ตอนเขาให้เรียนไม่เรียนนี่
เอ้ยไม่กูขอกิน
นะกูลงนะกูลงนะ
กูขอกินแบบเพียวๆได้ไหมวะ ไอ้เหี้ยไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นพ่อ ไอ้สัตว์
ไปเลยหนึ่ง เย็ดโด
เนี่ย เนี่ยหมอบได้ไงเนี่ย อืม
ไม่ต้องพูดเหี้ยอะไรมากไอ้สัตว์แกะมาให้หมด
เออ
กูเกมหมดนี่นะใครหมอบหมอบเลยนะ
อ่ะ
อ่า เราไม่หมอบเรามาวัดกันเลยดีกว่า เติมนี้เข้าไปอีกหน่อยนึง
อ่าอืม
พอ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 
ไอ้เหี้ย
เปิดเลยแปดเก้าสิบกูเรียง
มึงเปิดดิ
ไอ้เหี้ยเกือบฝัดด้วยนะไอ้สัตว์
แปด
โอ้ยมึงมึงโดนอ่ะมึงโดนแน่ๆอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูด
เปิดมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูด
สีว่ะ
ไอ้เหี้ย
จริงนะกูเล่นสีนี่กูว่าสีใหญ่กว่ามึงนะ
เออ
โดนอีกแล้ว
บอกว่าอะไรนะอย่าบอกว่ารัก
แปดแต้มกูบอกแล้วไอ้เหี้ยเห็นนั่งบวกเลขอยู่ไอ้สัตว์
แดกเองนักเลงพอเออ้
เย
อ่า ต่อไป
อุ๊ยระวังจะตกไอ้สัตว์
เยอะ
ฮึบนี่แหละของแท้แน่นอน
มองกล้องห้ามหลับตา
ธรรมดาใช่ไหม
อืม
ไม่มีอะไร
ให้มีอะไรไอสัตว์ขมับแดงเลยเฮีย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเบาๆเฮ้ยมองกล้องมองกล้องมองให้มองกล้องมองกล้อง มองกล้อง มองกล้องดิ
ให้คุยกันก่อน คุยกันหน่อย
ความรู้สึกมันเป็นไงเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาน้ำให้มันดิเอาน้ำให้มันดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มึงอย่าพุ่ง
เออไม่ได้
เฮ้ยคืนลงไปมึงห้ามใคร
เฮ้ยมึงทำร้ายตัวเองทำไมเนี่ยมึงยิงหัวตัวเองทำไม มึงกลืนมึงกลืน
ทิชชู่วะทิชชู่วะก็ได้ เออ เป็นไงล่ะไอสัตว์ไม่ขึ้น ขึ้นไหมล่ะทีนี้
เยี่ยมัน
ตายกูตายอ่ะ
รอบต่อไป
มึง
บทลงโทษของเราคือ
โอ้ยเหี้ยต้องใส่ซอสก่อน
ให้ดูก่อนให้ดูก่อนอินเสิร์ตก่อนเลย ใส่ซอสก่อนเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยขอทิชชู่หน่อยดิ
มีแต่ทิชชี่เอาไว้เช็ดหู
ดูดิว่าใครจะโดน โดน
เพื่อนๆดูความน่าอร่อยของมันสิ
น่ากินไหมครับ
ไอ้สัตว์ยังไม่ได้แดก
เชี่ยมันไม่ไหวจริงว่ะกลิ่นแม่งเหี้ยมากเลยนะ
เชี่ยแล้วแอร์เป่าอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
รอบสองเนี่ยนัตโตะเนี่ยเราจะเดิมพันทีละเม็ด
กูอีกแล้วมั้ง
เกงไง
สาธุสมพรปาก
มาแจกเลย
รีบจบไปเนี่ยกูไม่ไหวเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์
อยากใส่แมสเล่นมากเลยตอนนี้
โอ้ยสัตว์เอ้ย
กู
โอ้โหไอ้เหี้ยให้ตายเหอะซาร่า
ว่ากูเล่นไม่ค่อยเป็นว่ะ
นั่นแน่
นั่นนี่ไอสัตว์แสดงว่าไพ่ดี
ที่ ที่ก่อนหน้าตะกี้ไอ้เหี้ยแม่ยังบอกเลยสัตว์
มันมีไหมแบบว่ารอบเดียวน็อกอะไรเงี้ยคือเปิดมาสี่ใบไพ่ดีเลยเงี้ย
น็อกดิ
เหี้ยโด
นี่โด
มันก็อยู่ที่มึงไงมึงจะเกย์เปล่า
เออมึงจะเลือกยังไงก็เลือกเอาไพ่ใหญ่มา
มึงก็ มึงก็ต้องมาดูว่าไพ่พวกกูดีเปล่าเอาเริ่มที่เริ่มที่กูนะ
กูว่าไพ่ไม่ได้ดีอะไรหรอกไอสัตว์มันนับเลขอยู่เฮีย
ชัวร์ กูดูทรงแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้สายตาไม่หลอกกันไปก่อนหนึ่งเม็ด
นี่
กูยังโยนสิบมึงโยนห้าไอ้ทุเรศไอ้เหี้ย
กูโยนแจ็คไอ้สัตว์เอาเนี่ย ไอ้เหี้ยมันแดกชีสอยู่อันนี้คือชีสนี่คือชีส
ดูชีสดิ
สัตว์เอ้ยนี่คือเนื้อวัวชั้นดี
เนื้อวัวที่ดรายมาแล้วไง
ไอ้สัตว์ นี่มันโคขุนชัดๆในกล้องไม่เห็นหรอกเชื่อกูเถอะกูนึกว่าน้ำลายเอเลี่ยนไอ้เหี้ย
พูด พูดจริงนะ คือท่านในกล้องแม่งได้กิน มึง
ไอ้สัตว์
คือเชี่ยมากเลยตอนเนี้ยตากูใช่ป่ะ
เอามึง
กูไปอยู่แล้วกู
เดี๋ยวค่อยๆคิดดิเพื่อน
ไม่กูมั่นใจอยู่แล้วไพ่กูดีมาก
เหรอ
กูพูดเลย
ค่อยๆคิดดีๆ
กูพูดเลยใครหมอบก็โดนอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยกูทิ้งห้าแม่งกูว่า
เอาดูดิอ่ะ
โอ้
ไม่เกี่ยวหรอกเขาไม่ได้เกี่ยวทิ้งอะไรอ่ะ มึงใส่ขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ยหมอบไม่ทันแล้วแหละ
สองเม็ดไปเลย
เอ้ย มึงบัฟสองเลยเหรอไอ้เหี้ยอย่าใส่เล่นนะพอแพ้แม่งต้องกินนะ
ไอ้เมียกูบอกเลยเกมนี้ไม่ใช่ของกู มันไม่ใช่วันของกู
กูว่าเกมนี้ก็ไม่น่าใช่ของกูอ่ะกูตามสอง จริง
ไอ้สัตว์โอ้ย เอาดิชีสยืดเลยไอ้สัตว์
กูว่า กูว่าวันนี้ไม่ใช่วันวันที่กูอ่ะวันที่กูโดนอ่ะ
กูว่าเป็นวันของมันอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เสียง ไอ้สัตว์
สองนะสอง
แม่ง แม่งยังไม่รู้ชะตากรรม
ถ้าหมอบโดนสามเม็ดนะ
สบาย
กูคิดหนักกว่ากันไอ้สัตว์
สรุปแล้วแม่งก็ช่วยกันแดกเลย
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยอะ
ไอ้เหี้ยไพ่ไพ่กูดี
ถ้าใหญ่กว่าตองกูก็ยอมเอา
นั่นแน่
แน่
บับบับ
รับก่อน
พี่ว่าอะไรนะ
เออถ้าใหญ่กว่าตองกูก็ยอมเอา
กูไปเลย เอาให้ตายเลยไอ้เหี้ยบอกเลยไอ้สัตว์กูไปสาม กูสามเม็ดด้วยตอนนี้กูสามด้วยอ่ะ
เอาดินึกถึงตอนกินด้วยนะต้องกินให้หมดนะต้องเอาเข้าปากให้หมดนะ
กูไปสามด้วยอ่ะถ้าหมอบมึงได้สามอ่ะตอนเนี้ย คือถ้าหมอบให้กินแค่สามเม็ด
ไม่ยอม
ได้นะ
ให้สามได้ไหมสามก็สามไป
คิดดีๆนะ
ทำไมไม่คิดดีๆ
เฉย
เย้
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สาม
ไปไปสี่
โอ้ย
กูสู้อยู่แล้วคือไพ่กูดีจริงๆกูหมอบไม่ได้จริงๆกูพูดเลยสี่ใช่ไหม
เฮ้ย เออ
กูตาม
เรียนสู้เปล่า
วันที่หนึ่งยังอายกูอ่ะ
แม่ง
นี่
กลิ่นนี้เฮี้ยมากเลย
อย่าเช็ดไอ้เหี้ยเหม็น
กูอยากเห็นจริงๆไอ้พวกสู้เอาสู้เอากันนะ
หมอบโดนสามเม็ดนะ
เออไม่ม็อบ
กูหมอบ
อะไรนะ ไม่เหรอวะ
บอกเลยอย่างน้อยกูก็ไม่เอาตรงนี้
หมอบโดนสามเม็ดนะ
เออ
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 กูหมอบ
เห็นไหมไอ้เหี้ย
กูแปดแต้ม
แม่งแค่แปดแต้ม
แดกสามเม็ดก่อนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ที่เหลือของมึงสองตัว บางทีอ่ะการเล่นเกมอ่ะคนเราก็ต้องเล่นเหลี่ยมกันบ้าง
เฮ้ยมึงรีบเตรียมถุงทำไมเนี่ย
กูไม่รู้หรอกกูเตรียมไว้ก่อน
ไอ้กูคืนก่อน
สองหมอบได้ไหม
สอง
ไอ้เหี้ยเสร็จแล้วกู
ไอ้เหี้ยกูเวลาบอกให้บอกไม่มีใครบอกเว้ย ไอ้สัส
กูให้โอกาสตะกี้แล้วแม่งเลือกสู้กันเองรอบนี้แม่งเปิดสู้เลย
เออเปิดเลยเออ
กูเปิดเลย มึงโอ้โหไอ้เหี้ยมึงแดกคนเดียวไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ แม่งอ้วกเลยนะ มึงกินก่อน
ไอสัตว์กูกะจะเนียนวางแล้วไอสัตว์
มึงกินเลยโน่นหันดูดูกล้องโน่น
กินจริงนะ แต่กูสั่งเม็ด ไอสัตว์
โอ้ยเร็วดิเหี้ยกินมันตี ชีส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 
มาแล้วเนี่ย
ไอสัตว์ โห
มึงไม่ต้องหัวเราะเขาไม่มึงก็กูอะช็อตเนี้ย มึงแค่สาม มึงดูช็อตนี้นะเพื่อน หนึ่งสอง สาม
วางมา
หกเจ็ดแปดว่ะ
ไอสัตว์เลียงชนเลียง ไอสัตว์กูบอกเลยว่ากูคิดถูกที่กูหมอบ
ดูนะมันมีสี่ใบ
ไอ้เหี้ย
สองสามสี่ห้า
แต่ที่มึงจะเอาสามสี่ห้า
มาแทนที่กูจะเอาสามสี่ห้ามันเสือกไปเอาสองสามสี่ แต่ยังไงมันก็แพ้กูอยู่ดี เพราะกูหกเจ็ดแปด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แป๊บนึงนะมึงแจกไพ่กันยังไงไอ้เหี้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วมึงดูไพ่กูดิ
เชิญครับ หาอะไร หาอะไร กินก่อนเผื่อมึงชอบ
กูยกถุงให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ออก
นั่นนั่นนั่น มือไม้อ่อนเลยไอ้เหี้ย อร่อยเชื่อกูอร่อยอร่อยอร่อยกินได้
กลืนเลยนะแล้วกลืนเลย
มองกล้อง
มึงกลืน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มึงกลืนมึงลองเคี้ยวดู
เฮ้ย กูบอกให้หมอบมึงไม่หมอบ
ไอ้เหี้ย ก็ให้มันเรียงเรียงเรียงหมดมืออะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตบเบียร์เชื่อกูล้างได้
เฮ้ย หันไปบอกกล้องแล้วบอกว่าอร่อย
กูปวดท้อง บอกก่อน
อร่อย
คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย
ไอ้เหี้ยกูพูดไม่ได้แล้วกูเจ็บคอ